คำรณพารวยด้วยเกษตร
ดินอินเตอร์
ตอนมหกรรมแสดงสินค้า Indochina Expo 2017 5 จังหวัดของภาคเหนือตอนล่างที่พิษณุโลก
เมืองเหนือตอนล่างไทย สวยวิไลยืนยง มาขอพรจากองค์พระนเรศวรให้เสริมให้ส่ง ธรรมชาติก็งาม คนงามน้ำใจซื่อตรง
5 จังหวัดของกลุ่มหนึ่งภาคเหนือตอนล่างประกอบไปด้วยพิษณุโลก สุโขทัย ตาก และเพชรบูรณ์ มหกรรมแสดงสินค้า Indochina Expo 2017 ครั้งนี้มีพิษณุโลกเป็นเจ้าภาพ
ตรงนี้จะเป็นตลาดของการจำหน่ายสินค้าและบริการ
ครับ
นะให้แก่เกษตรกรผู้ผลิตทั้ง 5 จังหวัดด้วยกัน
ครับ
เขาจะได้มีตลาด ประการที่2เนี่ยในกิจกรรมของงานเนี่ยก็จะมีการพบปะพูดคุยกันระหว่างผู้ผลิตกับผู้ขายนะผู้ผลิตผู้ขายจะมาเจอกัน
ครับ
ก็จะมีการพูดคุยเพื่อดูสินค้าทาบทามสินค้าและก็สั่งสินค้ากัน
อืม
อย่างนี้เขาเรียกว่าการเจรจาคู่กับคู่ทางธุรกิจ
ระหว่างวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 5 กรกฎาคม ณ โรงแรมวังจันทร์ริเวอร์ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
ให้โอกาสนี้เป็นโอกาสของการประชาสัมพันธ์เพื่อการท่องเที่ยว
ครับ
โอกาสที่จะประชาสัมพันธ์ของที่ดีของที่เป็นที่ยอมรับเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่น
ครับ
ให้ปรากฏแก่สายตาของประชาชนทั้งประเทศและบุคคลทั่วไปทำอย่างไรให้สินค้าและบริการของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างนั้น
ครับ
มีตลาดและสามารถที่จะนำไปสู่การพัฒนาในอนาคตต่อไปครับ
ทำไมถึงต้องเรียก Indochina Expo เพราะนอกจากจะมีสินค้าจากไทยทั้ง 5 จังหวัดรวมถึงที่อื่นๆแล้วยังมีสินค้าจากสปป.ลาว เมียนมาเพื่อนบ้านมาร่วมงานอีกด้วย
เขาเรียกว่าระเบียงเศรษฐกิจเส้นทางไลเมกครับมันมีการ matching กันนะครับการซื้อขายกันระหว่างทางไทยกับทางสปป.ลาวและไทยกับทางเมียนมาเนี่ยครับมูลค่ายอดการ ทำ matching ซื้อขายกันเนี่ยนะครับยอดเกือบพันล้านแล้วนะครับ
เอาร้องโฮหน่อยโอ้ ไทยได้เปรียบ
ไทยได้เปรียบครับเพราะว่าสินค้าไทยนี่เป็นที่นิยมของเพื่อนบ้านมากครับทั้งทางสปป.ลาวทั้งทางโดยเฉพาะทางสหภาพเมียนมานะครับ
ครั้งนี้จะเป็นการพัฒนาผู้ประกอบการผู้ผลิตโอท็อปไทยผู้ส่งออก Inter Trader ให้มีความสามารถทางด้านธุรกิจการบริการและพัฒนาสินค้าให้ตรงกับความต้องการของตลาด สินค้าน่ะ วันนี้มันต้องเป็นกึ่งกึ่งพรีเมียมหรือพรีเมียมแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
นี่ก็ต้องฟังตรงนี้หน่อย
ต้องพัฒนาขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่ายัง อย่างสินค้าถ้าเราพัฒนามาเนี่ยรูปลักษณ์มันจะดูดีเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าที่เราจะบรรจุ หีบห่ออะไรเนี่ยครับขอให้การแพคเกจจิ้งเนี่ยให้สวยงามหน่อยเพื่อที่เราจะส่งออก
รวมทั้งความรู้ด้านบรรจุภัณฑ์ให้มีมาตรฐานสากลสร้างแบรนด์และการจดสิทธิบัตรของสินค้า เราจะโชว์นวัตกรรมโต๊ะเก้าอี้ยุคใหม่ ทำจากกระดาษ นะครับอยู่ได้เป็น10 ปีแต่ต้องเป็นห้อง ควรจะเป็น indoor ก็คือในร่มในอะไรเงี้ยนะในบ้านในอ้าวยก บางคนมองแค่กระดาษ แต่นวัตกรรมวันนี้มันกลายเป็นโต๊ะนี่เข้ากับ 4.0 เวลาผู้ต้องหาดื้อจับนั่งโต๊ะแล้วเผาโต๊ะ
ทีเดียวเลย
ที่สำคัญสินค้าพื้นฐานการเกษตรของเกษตรกรไทย จะได้มีช่องทางการจัดจำหน่ายและการตลาดให้มากขึ้นโอท็อปนะฮะทุกเกรดของ 5 จังหวัดภาคเหนือตอนล่างอันประกอบไปด้วย 1 2 ตาก 3 4 สุโขทัย 5 เพชรบูรณ์ <laughs> ครบนะฮะโอท็อปของไทยชื่อเสียงเกรียงไกรไปทั้งโลกาต่างชาติรู้ค่าว่านี่หนาฝีมือคนไทยละเอียดประณีตยิ่งกว่าฝีมือชาติไหนเกือบแสนล้านแล้วไงโอท็อปไทยใหญ่ยิ่งจริงนะ สรุปไปสรุปมาสรุปได้ว่าจังซี่ไทยเก่งกาจด้านการผลิตจนพิชิตที่หนึ่งของอาเซียนและเรากำลังรุกเรื่องตลาดโลกตลาดเพื่อนบ้านอยู่ไม่ได้หยุดหย่อนไง I will tell you
Come to visit in this expo. I really enjoy today.
พิษณุโลก welcome.
พวกเราโอเคไหม
Yes, yes, yes.
เมืองพิษณุโลกเสรีดังนกโบกบินสวยเย็นเป็นถิ่นสวรรค์ น้ำใจคนเขาก็งามยามได้คอยช่วยเหลือกันแผ่นดินแดน
ครววส.คำรณหว่างหวังศรีช่อง 3 SD 28 ขอเป็นกำลังใจให้กับกิจกรรมการเคลื่อนไหวด้านการผลิตและการหาตลาดของ 5 จังหวัดภาคเหนือตอนล่างพิษณุโลกปรินปริน
อย่างนี้สิใช่ คนไทยทำ
เอ้ยเรื่องฝีมือทำกับข้าวใครไม่สู้ฉัน
ช่วงกินแบบบ้านๆทานแบบไทยๆสำหรับอาหารที่เขาเอามาต้อนรับคนร่วมงานแถลงข่าว Indochina Expo 2017 ที่พิษณุโลกก็คือข้าวเปิ๊บหรือก๋วยเตี๋ยวพระร่วงสุโขทัย นี่แป้งข้าวเจ้านึ่ง ใส่ผักกับวุ้นเส้นลงไป พับเป็นสี่เหลี่ยม นี่ไข่ดาวนึ่งด้วยไอน้ำ ใส่ต้นหอมผักชี กระเทียมเจียว กากหมู หมูสับ พริกไทย และเติมด้วยน้ำซุปหมูสับ
แอวข้าวเปิ๊บบ้านนาต้นจันทร์ อำเภอ
อำเภอศรีสัชนาลัย
ศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะครับ
ผู้ว่าพิษณุโลกลงมือทำเองเลยครับ
ฝีมือก็อร่อยนะร้านเนี้ย น้ำซุปไม่ได้ปรุงเลยอ่ะ
นี่คืออีกหนึ่งสุดยอดของอาหารพื้นบ้านสุโขทัย
และนี่คือ กินแบบบ้านๆทานแบบไทยๆข้าวเปิ๊บ หรือก๋วยเตี๋ยวพระร่วงสุโขทัย
อย่างนี้สิใช่ คนไทยทำ
เลือดสุโขทัยนั้นใครย่อมรู้ล้วนเลือดของนักสู้ ทุกคนย่อมรู้ไม่ควรมองข้าม ได้ชื่อว่าเป็น สายเลือด